อีกจักบาทนะ ฟังเสียง
ลมผ่านพัดตองลาตามคลองผู้ลานผู้รี ดังมาวี วี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยวอนปู่นาคดำดนช่วยให้อายอวยหัวใจ ขึ้นมา เสียงกาว่าเอาเว้าวอนใจหำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนเคยสัญญา ที่จะสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวีหกนกอา รำเพอหาเหมือนวาจา สั่งความ มองดูฟ้าภูเขาน้อยใหญ่น้องมานั่งให้นวลพ่อขาหนึ่งตันครึ่งหนึ่งไม่ป่าพนาวันอายบ่หานด้วยใจขึ้นคงลองหินคอยก็น้อยก่อนใหญ่ยังหาส่งอายแนมใดก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบนินลง คิดหอดเด้หอยกอดเคยบรรจงโอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดสวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอกใจเด้ความหักมาลมตาวย้อนผู้บ่าวเข็มมาลาดใจดำอายบ่จำในบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสร้างมามิตรซีลีสายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย ขออยากปล่อยเอิญหงเอิญหาว่าจะบ่แน่นปานเป็นแผ่นหูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจหลายได้ทางน้องลมที่ต้องดังมาว้อยวอยวันละว่าว้อยวอยใจม้อยละแม่นแม่นอีกห้องลมตองด้วยใจ
เรื่องหยัง ช่องไหน
อยู่ไหนน้องร้องเสียงส่งลามตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาลาผาผู้แก้มปลาให้ขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม
ช่องยายบัวลงเทิง เรื่องอย่างเขากับเฮ็ดงานในช่องเอง
สายลมต้นผู้ดังตามสายลมต้นผู้ดังตามกำผู้ขามบ้านอ้ายเนานางเสียงเอิญสั่งน้ำลมเยินเยินเยินเยอะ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 ก็เยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยินเยอะเยินเยินได้ยินเอิญแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าหักสองเฮาอย่าให้พี่มังให้ขึ้นมาทางสิเมื งเด้อ สิเมืองเด้อ
นี่นะครับผมพี่น้องฟังเสียงสดๆเราเป็นยังไงแน่ครับ ห้อยกอดผู้ยอดรวยนะครับ น้องจอยนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ต้องถาฟังว่าพ่อโจสิว่าจังใดนะครับ แต่ว่าถ้าได้เอิ้นมานั่งฟังซ้ำๆนี่ก็บ่น่าจะ ผิดพลาดนะครับ
เพราะว่าฉันรับเนี่ยรับอยู่แต่ว่ามันก็ต้องได้ไปซ้อมกันพุ่นแหล้วก่อนวงเปิด
ครับ
ก่อนวงที่จะเปิดในตอนนี้ก็คืออยู่ วงเปิด31สิงหา เราไปซ้อมพฤษภาเนี่ยประมาณนี้ครับสวัสดีครับ พฤษภากรกฎา อ่ะอัดต่อ เพลงซาดิลองเลยบ่เพลงซาเอาอยากฟังเพลงซา
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจับบ่ได้แต่ใจมันรู้ ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจหักเฮา สุขซ่อนความเศร้าข่มใจหนาวเหน็บ กลืนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาวอาบใจแฟนเรา ยามที่เขามองดู ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ ก็หกใจตอนอ้อยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น
โอเคลูกโอเค คือว่าเสียง อ้วนเสียงหนาดีมีต้นทุน มีต้นทุน power เสียงดี ถือว่าพรสวรรค์ มีพรสวรรค์อยู่ตรงนี้ มีแววมีแวว ใช้ได้เลย ใช้ได้ เดี๋ยวครับรับบ่รับแบบใดครับพี่น้องจังคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หลายๆครับ อยากเห็นพี่น้องฟังแล้วว่าเป็นแบบไหนเพราะเมื่อกี้เพิ่นลองมาบนเวทีมาแล้วครับผมก็ได้ ออกมาหลังเวทีทักพอดีฟังว่าหลายปานใด แล้วก็ได้มาฟังนั่นพอดี ครับ ครับได้ฟังเสียงสดๆเพิ่นแล้ว ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ว่าพี่น้องฟังเราเป็นแบบไหนครับ เป็นแต่ให้รับบ่รับ หรือเป็นจังไดครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ครับ ซื้อน้องจอยเนาะอำเภออาจสามารถ
ค่ะ สามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอ้าวร้อยเอ็ดนี่ซ้ำกันกับบ้านน้องหักแพงตัวนี้เอาพี่น้องครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปหลายๆครับมื้อนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งขอบคุณน้าเนาะมาพาสมัครเนาะ
แมนค่ะ
โอ้เอาขอบคุณทุกกำลังใจในการรับชมคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเป็นแบบไหนอีกพี่น้องยังโปรดติดตามครับมื้อนี้วันที่2ครับอยู่ตลาด มื้อนี้วันที่3ครับอยู่ตลาดรวยทรัพย์บางพลีวันที่4มื้อสุดท้ายของรอบนี้ครับ อยู่ที่สามแยกพระประแดงเขตพระประแดงอาชีพครับเพื่อนศิลปินรับเชิญนันนันอนันต์ไม่ต้องคำครับ แล้วก็เขากลุ้มเลยครับอื่น129 บาท ฝากแฟนๆสาวน้อยแพงบัดนี้เฮาตะลอนตะลอนบ่ได้ขึ้นมาง่ายเด้ครับ เดือนมีนาก็บ่มีเด้ครับฉันคือฝากแฟนๆครับพ้อกันมื้ออื่นไปปิดท้ายน้ำกัน แล้วก็เพลงใหม่สู่สายใยสิไปวันที่2กับสาวสามแยกใจแตกแล้วก็น่าจะเร็วๆนี้ เพลงคนบอกมีหัวใจของปันปันลองแก้แล้วก็น้องฮักแพงร้องเพลง ตัวแฟนว่าจะไหนโปรดติดตามกันแล้วกันครับ ขอบคุณหลายๆครับในการรับชมคลิปนี้คอมเมนต์มาหลายครับ ตัดต่อเรียกกันเร่งเสียงส่งมาเลยแต่เดี๋ยวตัดต่อยังไงไม่ยากหรอกเอาแบ่งกัน
เอาสำหรับพี่น้องเราก็รอลุ้นนะครับว่าสิรับหรือบ่รับนะครับคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์หลายๆแล้วนะพี่น้องนะครับผม
เพราะว่าตอนนี้อยุนี่
ช่วยกัน
ในตอนนี้นี่ ถามว่ารับไหม ไม่ใช่ว่าไม่รับนะคือในตอนนี้อยู่นี่มันหลายแล้วสมาชิก
โอเคครับพี่น้อง
ไปนะ
ครับ